สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราไปดูกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็ตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ เซ็ตเอ็กซ์เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของการเกิดเป็นแท่งเทียนนะครับที่เป็นลักษณะ closing back lower shadow closing back lower shadow ทำให้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่การพิจารณาก็ยังเป็นการพิจารณาตามแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับ เซ็ตเอ็กซ์เมื่อเห็นเช่นนั้นก็จะพิจารณาตามแนวรับเป็นหลักก่อนไว้ให้นะครับก็คือลงมา test ใกล้ๆบริเวณแนวรับที่เราวางแผนการนะครับก็คือ หนึ่งห้าแปดหก หนึ่งห้าแปดหก นะครับเลขที่ออกนะครับเขาทำยอดต่ำไว้ที่ หนึ่งห้าแปดเจ็ด นะครับผมขอโทษด้วยนะครับห่างไป หนึ่ง จุดนะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับพอดีดตัวขึ้นไปนั้นสิ่งที่วางตัวเลขไว้นะครับก็คือ หนึ่งห้าเก้าแปด สแลช หนึ่งหกศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าเก้าแปด สแลช หนึ่งหกศูนย์เจ็ด เขาทำยอดสูงไว้ที่ หนึ่งหกศูนย์สี่ นะครับแล้วก็ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว เซ็ตเอ็กซ์ ในวันนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ไปดูแท่งเทียนแท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแท่งเทียนกลับมาเป็นลักษณะ closing white line นะครับเป็น closing white line นั้นมีความพยายามนะครับที่จะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สิบ นะครับคราวนี้เราก็มาดูกันนะครับว่า ดัชนีขึ้นด้วยปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายนั้นเพิ่มขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าจำนวนหุ้นบวกจำนวนหุ้นลบนั้นยังคล้ากันนะครับตัวสัญญาณทางด้านเทคนิคส่วนใหญ่แล้วยังเป็นการ ทรงตัวบวกก็จริงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอัตราเร่งนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านเห็นไปพร้อมๆกันนะครับก็คือ ตัวของแท่งเทียนนะครับหกแท่งท่านลองสังเกตดูนะครับหกแท่งที่ผ่านมานั้น เขาเป็นอยู่ในช่วงของการ bouncing ก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นการ bouncing ที่ ในส่วนของการพิจารณาไม่ได้เป็นอัตราเร่งนั่นเองนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปว่าในช่วงที่ผ่านมา ในเราแทบจะไม่ได้ไล่ราคานะครับเราลงมาตามแนวรับให้ได้ตามแนวรับที่เราวางแผนก่อนแล้วก็ดันขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นเรื่องของการไล่ราคาก็ไม่ได้เกิดนะครับดังนั้นตัวภาพนะครับในส่วนของ ช็อตถัดไปนะครับตอนนี้ต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่นนะครับหกแท่งนะครับก็จะอยู่แถว หนึ่งห้าเก้าสาม หนึ่งห้าแปดหก นะครับทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับแน่นอนเอ่อเมื่อมีการดีดตัวขึ้นก็ยังเป็นตาม step อยู่นะครับเพราะว่าท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าปริมาณแล้วก็มูลค่าการซื้อขายโดยรวมนั้นเขาอยู่เพียงแค่ใน range ที่เรากำหนดแถว สี่หมื่น ไม่เกิน หกหมื่น นะครับ Set Index เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาจะอยู่ในกรอบดังกล่าวไว้ให้นะครับดังนั้นตัวภาพนะครับก็ ตาม step มากกว่านะครับไม่ได้เป็นอัตราเร่งตัวเลขจะอยู่แถว หนึ่งหกศูนย์เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งห้า ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับคราวนี้เราก็ไปดูที่ set fifty นะครับ set fifty นั้นตัวเลขที่เราวางแผนกันนะครับก็ลงมาตามแนวรับก็แล้วก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็ชนแนวต้านที่เราวางแผนการแถว เก้าหกหก set fifty ก็จะปิดแถว เก้าหกหก ไว้ให้นะครับตัว set fifty นั้นเขาแข็งแรงกว่าเมื่อเทียบเทียบกับ Set Index เล็กนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาพยายาม test ที่เส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ ใช่ไหมครับขณะที่ตัวเซตยังไม่ถึง นะครับเป็นต้นนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปนะครับตอนนี้ต้นทุนเฉลี่ยของผู้เล่น หก แท่งของ set fifty นะครับจะอยู่แถว เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าสอง นะครับ การดันขึ้นตอนนี้เป็นไฟบังคับของ set fifty นะครับเพราะเขามีความพยายามนะครับที่จะ test ยอดสูงด้านซ้ายมือนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็คือแถว เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดเจ็ด นะครับแสดงว่า set fifty ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สำคัญนะครับการผลักดันนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปส่วนหนึ่งมาจากของทางเราใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากของตลาดนะครับที่คอยช่วยไว้ให้นะครับมาดูกันนะครับในข้อถัดไปนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็นตัว closing white line นะครับดัชนีขึ้นด้วยปริมาณและก็มูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าสัญญาณทางด้านเทคนิคนั้นส่วนใหญ่ทรงตัวบวกที่ยังไม่โดดเด่นนะครับการผลักดันทำให้ตัว step นะครับจะต้องเป็นฐานยกไว้ก่อนนะครับอยู่แถว หนึ่งห้าเก้าสาม หนึ่งห้าแปดหก แล้วก็แนวต้านใช้หนึ่ง หนึ่งหกศูนย์เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งห้า นั่นเองนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ Set Index นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญนะครับในส่วนของ Time Frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น Day Trade ก่อนนะครับคนที่เล่น Day Trade นั้น ตัวของฐานนะครับจะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะว่าท่านท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่าในช่วง หก วันที่ผ่านมานั้นตัว step ของแนวรับเขาพยายามสร้างฐานยกเข้าไว้ก่อนนะครับก็ ควรจะต้องเป็นฐานยกนะครับส่วน step ที่เราเล่นแล้วก็วาง step ทีละส่วนนั่นเองนะครับมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เล่น Weekly Chart นะครับ Weekly Chart นั้นของท่านเป็นสัปดาห์ที่ สิบหก แล้วนะครับที่ เข้ามาตั้งแต่ต้นต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับยังอยู่ในด้านของการต่อรองราคานะครับแล้วก็แบบเคี่ยวๆนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว Set Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น Moving Average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่สามเส้นเท่านั้นนะครับเส้นสิบเส้นห้าสิบแล้วก็เส้นสองร้อยนะครับท่านเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่า ตัว set fifty จะเป็นตัวที่เป็น leader ก่อนนะครับเพราะว่าเขายืนเส้น สิบ แล้วก็พยายามที่จะเช็คเส้น ห้าสิบ นะครับเช่นเดียวกันนะครับตัวของตัวของ SET Index อาจจะช้าหน่อยนะครับเขาพยายาม ยืนบริเวณเส้น สิบ เหมือนกันนะครับแต่ว่าการไต่เส้น ห้าสิบ กับเส้น สองร้อยตราบใดยังใช้ สี่หมื่น ไม่เกิน หกหมื่น นั้นท่านต้องยอมรับก่อนนะครับว่าการเล่นอาจจะค่อนข้างอึดอัดนิดหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นะเมื่อเทียบกับคนที่เล่น ตัว Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นั้นอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับเวลาเราควักเงินควักจากน้อยก่อนนะครับเช่นกันนะครับท่านเห็นการซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างประเทศใช่ไหมครับท่านก็จะเห็นว่าเวลาเขาควักเงิน จาก สี่หมื่น ล้านเขาควักอยู่ประมาณพันกว่าล้านนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็เวลาเราควักเงินควักจากน้อยก่อนนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index นั้น เมื่อเทียบกับคนที่เล่น Volume Analysis นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Volume Analysis นั้นท่านเห็นนะครับว่าเขาพยายามดำรงอยู่ในกรอบ สี่หมื่น ไม่เกิน หกหมื่น ไว้ให้นะครับแล้วก็ ตัวหุ้นนะครับมีวนเข้ามาบ้างนะครับก็มี เอส เอ ที บี อาร์ เอส เอ็ม ที เอ็ม จี เมื่อวานนี้มีหุ้นพวกขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่ขยับเข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเบอร์รี่ยุคเกอร์เป็นต้นนะครับแล้วก็กดบางส่วนลงนะครับพวกท็อป เอส จี จี พี ดี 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 New Home ที เอ ซี ซี ไอ อาร์ พี ซี พวกนี้บางตัวก็เป็นตัวซ้ำนะครับกดไว้ให้นะครับมาดูกันนะครับว่าแล้วข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นในส่วนของตัวเซตก็อยู่ในกรอบนะครับของแนวรับที่เป็นฐานยกนะครับอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้าสาม หนึ่งห้าแปดหก แล้วก็แนวต้านใช้ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งหกศูนย์เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านอยู่ที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับกรณีที่ ในส่วนของการฐานนะครับตราบใดสูงกว่าบริเวณแนวรับที่กำหนดนั้นของท่านเป็นลักษณะเลือกซื้อเก็งกำไรรายตัวนะครับแต่ขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับเมื่อถึงแล้วอยากจะล็อกบ้างก็สามารถทำได้ปิดบวกและอยากจะถือต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นบ้างนะครับก็ STGT นะครับราคาหุ้นมีการเบรกเส้นตัว Short Term Downtrend เส้นหนึ่งขึ้นมานะครับดังนั้นความสำคัญถัดไปก็คือเรื่องของความต่อเนื่องนะครับถ้ามีความต่อเนื่องขึ้นมาได้นะครับตัวเลขถัดไปอยู่แถว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สิบเอ็ดจุดห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สิบ บาทนะครับถัดมาเป็นตัวของ AU นะครับราคาหุ้นมีการสร้างรูปที่เป็นลักษณะ rounding นะครับแล้วก็ดันขึ้นมานั้นตัวเลขถัดไปอยู่แถว สิบสอง สิบสองจุดสาม ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สิบจุดแปด นะครับถัดมาเป็น Berry Yuker นะครับช่วงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าเขาจะทำ test อีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าใจว่าเป็นการ test ครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่นะครับในการ test ขึ้นไปนะครับ เมื่อมีการ ผลักดันขึ้นนะครับตัวเลขถัดไปอยู่แถว สี่สิบถึงสี่สิบบาทเจ็ดสิบห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น บี อาร์ BRI นะครับราคาหุ้นเป็น Technical Rebound นะครับในกรอบของ Ascending Channel นะครับรูปในการพิจารณาอยู่แถว สิบสองจุดสอง ถึง สิบสองจุดห้า ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับวันนี้ผมคณะค้าจิระเสวินุพานก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ